สื่อเขมรมีรายงานว่าประเทศไทยมีนักท่องเที่ยวมากที่สุดในอาเซียน เพราะว่ามีหลายวิธีหลัก เพราะฉะนั้นถ้าเขมรอยากจะประสบความสำเร็จก็ต้องเลียนแบบประเทศไทย โดยคนเขมรบอกค่ะว่าเมืองไทยเนี่ยขายอะไรก็ขายถูก อาหารไทยก็มีราคาถูก จะไปเที่ยวต่างจังหวัดค่ารถก็ถูก ที่เที่ยวก็มีเยอะแยะ สินค้าไทยก็มีคุณภาพดี นักท่องเที่ยวต่างชาติเขาก็อยากจะไปเที่ยวในเมืองไทยอยู่แล้ว ยกตัวอย่างถ้ามีคนมาเที่ยวกัมพูชา 100,000 คน นักท่องเที่ยวก็คงจะไปเที่ยวเมืองไทยสัก 200,000 คนอยู่แล้ว เพราะว่าเมืองไทยมีอะไรหลายๆอย่างที่ดีกว่าในกัมพูชา โดยในรายงานข่าวเขมรบอกว่าการที่เมืองไทยเนี่ยมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวมากที่สุดในอาเซียน เพราะว่าประการแรกก็คืออาหารนั้นมีมากมาย ราคาก็สมเหตุสมผล แถมยังถูกสุขอนามัย การตกแต่งก็ดูสวยงาม ถ้าเกิดนักท่องเที่ยวมาเมืองไทย ก็จะเห็นว่าคนไทยเนี่ยทำอาหารเก่งมาก แม้แต่อาหารสตรีทฟู้ดยังดูสวยงามและแปลกตา ราคาขายก็ไม่แพง เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เป็นจำนวนมาก และประการที่ 2 เมืองไทยมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย และเป็นไปตามมาตรฐาน โดยเมืองไทยจะมีการปรับปรุงสถานที่ท่องเที่ยว มีการตกแต่งอย่างสวยงาม บางที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติก็สวยงามเหมือนกับสวรรค์ ไม่เหมือนกับในลาว หรือว่าในเขมร ซึ่งนั่นไม่แปลกใจเลยว่าทำไมการท่องเที่ยวในเมืองไทยคงจะอยู่ยาวต่อไปอีกนาน แล้วก็สามารถกู้รายได้มากมายเข้าประเทศไทย นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวกัมพูชา เขามาเที่ยวแป๊บเดียว เขาก็อยากจะไปที่อื่นแล้ว เพราะว่าในกัมพูชาไม่มีอะไรน่าหลงไหลเลย นักท่องเที่ยวหลังจากเที่ยวกัมพูชาก็แห่ไปเที่ยวเมืองไทยกันหมด ถึงแม้บางคนจะไปเที่ยวสปป.ลาว แต่ไม่นานก็ต้องกลับไปเที่ยวเมืองไทย นอกจากนี้ความสะอาดของเมืองไทย แล้วก็การที่คนไทยนั้นมีอารยธรรม ถนนหนทางก็เดินทางสะดวก ขยะก็มีน้อย ยกตัวอย่างกรุงเทพมหานคร เป็นเมืองที่มีคนอยู่ค่อนข้างจะหนาแน่น แต่การจัดการเรื่องขยะนั้นดีและก็สะอาดมากๆ ไม่มีขยะตามถนนหนทาง อาคารหรือว่าตึกเก่าๆ ก็มีการทำความสะอาด หรือว่าดูแลใหม่ให้สวยงามอยู่เสมอ คนไทยนั้นมีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีมาก ไม่แปลกใจเลยที่ชาวต่างชาติชอบไปดูสิ่งใหม่ๆที่ประเทศไทย หรือแม้แต่เป็นโบราณสถาน หรือเป็นโบราณวัตถุ คนไทยก็รู้วิธีการสร้างสรรค์ที่ทำให้มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น และดึงดูดนักท่องเที่ยวให้ไปเที่ยวมากขึ้นเรื่อยๆ นอกจากนี้ประเทศไทยยังมีการขนส่งที่ดีมากๆ มีทั้งรถไฟใต้ดิน รถไฟลอยฟ้า แท็กซี่ ตุ๊กตุ๊ก คนในเมืองหากต้องการเดินทางด่วนก็มีตัวเลือกมากมาย มีการเดินทางที่เป็นมาตรฐาน นอกจากนี้ในเมืองไทยยังมีสถานบันเทิงมากมาย มีห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ และมีกิจกรรมพิเศษมากมาย ประเทศไทยไม่ได้มีแค่เทศกาลประจำชาติเท่านั้น ไม่ใช่แค่เพียงสงกรานต์ ซึ่งในช่วงสงกรานต์นั้นเป็นเทศกาลที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ในประเทศไทย ทำให้ดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติได้อย่างมาก แต่ไม่ใช่แค่สงกรานต์เท่านั้น ประเทศไทยมีเทศกาลมากมาย เป็นเทศกาลประเพณีดั้งเดิม แล้วก็ยังมีเทศกาลระดับโลก มีกิจกรรมระดับภูมิภาค ส่งเสริมความสนุกสนานให้กับคนในชาติ รวมถึงชาวต่างชาติได้เป็นอย่างดี และตอนนี้เมืองไทยได้ประกาศกฎหมายสมรสเท่าเทียม ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ชาวต่างชาติชอบมาก ไม่เหมือนกับคนกัมพูชา ยังชอบล้อเลียน แล้วก็มีการบูลลี่เพศที่ 3 ไม่เหมือนคนไทย มีมาตรฐาน แล้วก็มีกฎเกณฑ์ต่างๆมากมาย ซึ่งประเทศไทยใครๆก็รู้ว่ามีจุดแข็งทางด้านการท่องเที่ยวมากมาย มีสถานบันเทิงมากมาย แต่ว่ามีการจัดการที่เข้มงวด รวมถึงเมืองไทยยังเป็นแหล่งบริการทางด้านสาธารณสุขที่มีคุณภาพมากที่สุด ชาวต่างชาตินิยมมาเที่ยวเมืองไทย ถึงแม้จะมีคนพยายามสร้างข่าวที่ไม่ดีเกี่ยวกับเมืองไทย แต่ว่าก็ไม่เป็นผล ทั้งๆที่เมืองไทยก็ยังคงมีปัญหาความขัดแย้งทางการเมือง แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้าเมืองไทยลดน้อยลงเลย และที่สำคัญเมืองไทยมีการศึกษาที่ดีมาก ส่งเสริมให้ทุกคนมีการศึกษา เพราะฉะนั้นคนไทยก็เลยมีคุณภาพ ไม่เหมือนกับคนกัมพูชาที่ไม่ได้ส่งเสริมการศึกษา แม้แต่ผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นในเมืองไทยยังมีการสร้างตลาดสำหรับผลิตภัณฑ์ของคนในท้องถิ่น มีการจัดการห่วงโซ่การผลิตที่ชัดเจน มีคณะกรรมการในการประเมินคุณภาพ และมีการจัดการการรีไซเคิลอย่างเป็นระบบ โดยมีคนเขมรบางคนมาคอมเมนต์นะคะ บอกว่าอยากจะทำเหมือนเมืองไทย แบบเนี้ยไม่ใช่มโนขึ้นมาเองนะ คนไทยเขามีผลงานที่ดี เริ่มมาจากการลงมือทำ ไม่ใช่เพียงแต่พูดเฉยๆ แล้วก็โพสต์ลงสื่อโซเชียล เหมือนกับในเขมร มีแต่ป่าเล็กๆ ชาวนากัมพูชา มีรายได้สักเท่าไหร่ คนมีงานทำในกัมพูชา มีกี่เปอร์เซ็นต์ เศรษฐกิจของกัมพูชากำลังถดถอย เรื่องราวต่างๆก็เลยเกิดขึ้น แต่ว่าดูสิคนใหญ่คนโตกลับมีเงินมากมาย อยากจะรู้จริงๆ ว่าเขาเอาเงินมาจากไหน และอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ คนคอมเมนต์บอกว่าขนาดในชนบทของเมืองไทย ผู้นำเขายังทำงานเพื่อประชาชน ไม่เหมือนกับผู้นำเขมรทำทุกอย่างเพื่อเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองบางคอมเมนต์ก็บอกว่าการท่องเที่ยวในเมืองไทยก็ไม่ใช่ว่าเป็นการท่องเที่ยวทางธรรมชาติ หรือว่าแหล่งวัฒนธรรมอย่างเดียวเท่านั้นนะ ลองไปดูสิ คนยุโรปทำไมเขาถึงชอบมาเที่ยวเมืองไทย ใครๆก็รู้ว่าต่างชาติชอบไปเที่ยวพัทยา แล้วก็ชอบไปเที่ยวเชียงใหม่ มาเที่ยวกรุงเทพในเมืองไทย เพราะว่าอะไร ฝรั่งอยากจะมาหาภรรยาคนไทยทั้งนั้นแหละ ไม่ต้องบอกเหตุผล ใครๆก็รู้เมืองไทยนั้นขึ้นชื่ออยู่แล้ว บางคอมเมนต์ค่ะ คนเขมรก็บอกว่าในเมืองไทย ส่วนใหญ่เขาจะคิดถึงส่วนรวมมากกว่าผลประโยชน์ส่วนตัว ผู้นำคิดถึงประชาชนของตัวเองให้มากก่อน ไม่เหมือนกับในกัมพูชา แค่เห็นประชาชนตัวเอง น้ำตาก็ไหลแล้ว ไม่ใช่อะไรนะ ไม่มีใครช่วยใครได้เลย ช่วยแต่ตัวเองอย่างเดียว ชีวิตจริงของคนเขมรก็เลยทนทุกข์อยู่เหมือนทุกวันนี้ไง ชาวเขมรบางคนก็มาคอมเมนต์ค่ะ บอกว่าความอับอายของชาวเขมรคืออะไร ตอนนี้เราก็รู้อยู่ อีก 100 ปี อีก 1,000 ปี ต้องยอมรับว่าเขมรถ้าเป็นแบบนี้ก็ยังคงล้าหลังเมืองไทยต่อไป การที่พยายามเลียนแบบเมืองไทย โดยใช้กำแพงวัดคงจะไม่ได้ผลแล้วแหละ และบางคอมเมนต์ค่ะ คนเขมรก็บอกว่ายังมีผู้นำเขมรบางคน คิดว่าทองคำมีอยู่ในดิน จะขุดเอาเมื่อไหร่ก็ได้ เหมืองแร่ในเขมรนั้นมีมากมาย ขุดยังไงก็ไม่หมด ผู้นำของเขมรทำไมถึงคิดแบบนี้ อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ บอกว่าในเขมรเนี่ยตอน 10 โมงเช้า ลองไปดูสิ ในจังหวัดเสียมราฐ ตามท้องถนน มีแต่เพียงลูกสุนัขตัวน้อยที่เดินผ่านเท่านั้น ถนนก็แทบจะไม่มีใครอยากมอง โดยเฉพาะตอนกลางคืนก็มืดมิดไปหมด ไม่เหมือนกับเมืองไทย แบบนี้นักท่องเที่ยวเขาก็รู้แล้วว่าเขาควรจะไปเที่ยวที่ไหนดี อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ คนคอมเมนต์บอกว่ามอเตอร์ไซค์3ล้อนี่แหละ เป็นอะไรที่ทำให้ประเทศกัมพูชาเสียชื่อเสียงกับนักท่องเที่ยวมานักต่อนักแล้ว แทนที่จะบริการนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติให้ดี นี่อะไรกลับสร้างชื่อในเรื่องที่ไม่ดีให้กับประเทศตัวเอง แบบนี้นักท่องเที่ยวที่ไหนเขาจะอยากมา เจอนั่งรถตุกๆที่ไรก็ไปขูดรีดเก็บเงินเพิ่ม นักท่องเที่ยวเขาก็ไม่อยากมา บางคอมเมนต์ค่ะ คนเขมรบอกว่าก็ต้องยอมรับว่าถ้าเปรียบเทียบกับเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็นอาหารที่พักรวมถึงผู้คนคงจะสู้เมืองไทยไม่ค่อยได้ เพราะว่าเมืองไทยอะไรหลายๆอย่าง ชาวต่างชาติเขาทำคลิปคอนเทนต์มามีแต่สิ่งที่น่าถูกใจ แต่อย่างว่าแหละ คนไทยมีรายได้มากกว่าคนกัมพูชา ประเทศเขาก็เลยเจริญกว่าและบางคอมเมนต์ค่ะ คนเขมรก็บอกว่าเศรษฐกิจกัมพูชาเนี่ยกำลังดิ่งลง ไม่เหมือนกับเศรษฐกิจไทยที่เขากำลังแข็งแกร่ง ตอนนี้ใครๆก็รู้ คนไทยต้องออกกฎหมายมาควบคุมแรงงานต่างด้าว เพราะว่ามีทั้งคนลาวคนเขมรแห่กันไปทำงานที่เมืองไทย สงสารคนกัมพูชา ทุกวันนี้ทำอะไรไม่ได้เลย ผู้นำระดับสูงไม่ให้ประเทศพัฒนา จริงๆแล้วในอดีตที่ผ่านมาคนกัมพูชาก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าปล่อยให้นายทุนเวียดนามเข้ามายึดไปหมด แต่ว่าตอนนี้ก็เปลี่ยนจากเวียดนามกลายเป็นนายทุนจีนไปหมดแล้ว